วันศุกร์การงานได้ไพ่ The Lover แปลว่าอะไร แปลว่าสถานการณ์ในที่ทำงานทำให้คุณรู้สึกอินกับการต้องไปทำงาน สัปดาห์หน้านะคะ คุณจะได้ทำงานที่คุณรักแบบมีความสุขทั้งสัปดาห์ รวมไปถึงคุณรู้สึกว่าปัญหาที่หนักอกหนักใจมันพ้นผ่านไปแล้วนะคะ และก็การงานที่ค้างคาก็หมดไปแล้วด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงเป็นสถานการณ์ที่รู้สึกว่าสัปดาห์หน้า มีความสุขกับการไปทำงานมากๆนะคะสำหรับคนที่ค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัว คุณจะรู้สึกว่า ความรักทำให้คุณยังอยู่ต่อไปนะคะ ถ้าคุณไม่รักงานนี้มันจะอยู่ในช่วงระยะเวลาตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าที่ทำอยู่เนี่ยคือรักที่จะทำ แต่ถ้ามันหมด passion ปุ๊บก็อยู่ในช่วงจังหวะเวลารอยต่อแห่งการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะฟังอาจารย์กันอยู่นะคะ คุณคะทุกการตัดสินใจมีทางออกมีตัวช่วยค่ะ เราสามารถเปิดไพ่ทำนายเส้นทางได้นะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูอาจารย์กันนะคะ บอกเลยค่ะว่าอย่าเก็บปัญหาและความทุกข์ไว้ในใจนะคะ คุณสามารถทักแชทดูออนไลน์ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าเราว่างนะคะ เพราะนั้นคนวันศุกร์สัปดาห์หน้านะคะ การงานดี แต่หากใครค้าขายอยู่และหมด passion หมดความหวังกับสิ่งที่ทำ สงสัยใครรู้ไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาต้องตัดสินใจค่ะ เพราะฉะนั้นลองเอาเสียงหัวใจนำทางนะคะ อย่าฟังเสียงคนรอบข้าง ลองเอาเสียงหัวใจนำทางว่าเรายืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่า มันเป็นจังหวะที่เราจะเดินต่อดีหรือเปล่า ใช้ใจนำค่ะ แล้วคำตอบจะออกมานะคะ เอาละค่ะ การเงินค่ะ การเงินของคนวันศุกร์ได้ไพ่ Ace of Cup ค่ะ คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วย อุดมสมบูรณ์ อิ่มเอม อิ่มใจนะคะ และมีลาภปากด้วย สำหรับสัปดาห์หน้าวันศุกร์นะคะ จะมีเจ้ามือค่ะ มาเลี้ยงอาหารด้วยนะคะ ก็จะได้กินอะไรฟรีๆด้วยนะ แล้วก็การเงินเต็มถ้วยเลยค่ะนะคะ จะมีเงินที่รอคอยนะคะ ได้แน่นอนคนที่กำลังลงทุนไปแล้วนะคะ หวังเงินที่จะเข้ามาก็ได้แน่นอน สำหรับคนที่กำลังจะจ่าย ก็เป็นช่วงจังหวะที่จะได้จ่ายแน่นอนนะคะ มันมีทั้งเข้าและออกนะ เป็นช่วงจังหวะเวลาเงินสะพัดนั่นแหละนะ ถ้าลงทุนก็ลงทุนตอนนี้ แต่ถ้าจะเก็บก็ได้เก็บตอนนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นไพ่การเงินถือว่าดีมากนะคะ คนวันศุกร์ ต่อไปค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในไพ่ Justice ค่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าอยู่ในสภาวะนะคะ ไม่ได้แฮปปี้มาก แต่ก็ไม่ได้ทุกข์นะคะ และก็ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดฟังดีๆนะจ๊ะ คุณกำลังจะมีหนุ่มนะคะ ที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ มาสนอกสนใจนะคะ ใครก็ตามที่คบหาสมาคมนะคะ หรือเล็งๆไว้ พวกคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ จะมีการเปิดเผยตัวออกมา เป็นโอกาสได้สานสัมพันธ์กันในเบื้องต้นนะคะ แต่หากใครนะคะ คิดว่าคนเนี้ยที่เล็งมานานแล้วอะเราชอบมาก ก็มีโอกาสนะคะ เป็นจังหวะในการเปิดใจเลยค่ะ เราจะได้เริ่มต้นก้าวเดินต่อไปนะคะ และสำหรับคนที่เป็นคนมีครอบครัวแล้วนะคะ คนที่มี ครอบครัวนะคะ ลูกหลานบริวารนะคะ อาจจะนำเรื่องร้อนอกร้อนใจอะไรบางอย่างมาให้คุณเป็นผู้ตัดสินใจอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนวันศุกร์จะอึดอัดคับข้องในเรื่องการต้องไปตัดสินใจอะไรบางอย่างให้ลูกหลานบริวารนะคะ คุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการชี้ซ้ายชี้ขวาให้เขา และคุณก็รู้ว่าการชี้ในครั้งเนี้ย สุดท้ายคุณก็ต้องลงไปช่วยด้วย โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะ คุณก็เลยรู้สึกไม่อยากที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะคุณรู้ว่าถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องมันไม่จบแค่นี้ แต่มันจะยืดยาวกันออกไป และทำให้คุณเดือดร้อนในเรื่องเงินทอง คุณก็เลยต้องตั้งสติคิดดีๆว่า เอ๊ะ ฉันจะเข้าไปยุ่งดีหรือไม่ยุ่งดีนะคะ เพราะฉะนั้นหากใครเป็นคนวันศุกร์ มีลูกหลานบริวารมาขอความช่วยเหลือ ช่วยได้แค่ไหน คุณต้องตัดสินใจแล้วบอกไปเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์